หิวเท่าไหร่วันนี้เริ่มหิวแล้ว
กระปูหนึ่งตัวกับกุ้ง
มีอะไรมีแกงหน่อไม้ โอ้โห ปูแกะอย่างดีจากเชฟตุ้มนะ เออคุณนะนึ่งมักถั่วนี่แหละของแซ่บนะ
หวาน
อันนี้คืออะไร อันนี้ก็แกงหน่อไม้ จิ้มแจวมักถั่วแซ่บนี่นี่ของมัก ของมักของมักพี่น้องเอ้ยพูดเลยเมื่อวานนี่ได้แจวปลาดุกมาหาหมักถั่วบายูเซลอะไรเนาะอยากไปเก็บมากินกับแจวไปนู่นไปเก็บมะเขือของเจเลมากินเมื่อวานนี่กับผักกาด กาดน้อย มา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 
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ น้องหนึ่งไม่ไปเอาจานมาจกข้าวลูก
นี่ไงมาแล้ว
โอ้เอามาแล้วโอ้ได้แล้วมามามานั่งกินกัน
ไป
มากินข้าวกัน
สองมือ
โตเติ้ลกินข้าวลูก
น้อง
เออเห็นเป็นยังสั้นละ
แม่ฟอร์
ทำตอนนั้นปอเปียะอยู่
เอาช้อนมา โอ้ลูกพี่เพื่อนไม่ให้ไปทำอันเนี้ยก็ให้เพื่อนส่ง
ข้าวจี
ข้าวจี้ก็มี ดูสิ มันจะมันไหมหอยทะเลนะ เอิญ ปูทะเล
อะไรปอ
ลืมยาความดันมากิน
ความดันไทยขึ้นตุ้มเหรอ
มันเป็นความโรคความดันไง ต้องกินยาทุกวัน
ก็ไปเอาอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ซื้อเอา
อ๋อต้องไปเอาที่โรงพยาบาลนะ อย่าไปซื้อทั่วที่
หนูยังไม่ได้ไปเลยตั้งแต่มาเนี่ย
โอ้เวลาเกี่ยวมี
เจียวอย่าง
เกี่ยวไม่กินกับเออ
นี่ได้เจียว
อันนั้นมันน้ำจิ้ม
เจียวกินกับอะไร
เจ็บน้ำจิ้มปู
อ่ะ
อย่าบอกแม่ลูก
<laughs>
เดี๋ยวว่าไปหาดอก
2 วันไม่กินข้าวอีกแล้ว
ยังไม่หิวเหรอ
เมื่อวานเหมือนกันไม่กิน
อืม
จนเที่ยงเรามากิน
อืม
หนูหุงข้าวดำมันไม่กินข้าวดำ
เออสมพอ
ย่าไม่มีข้าวขาวเลยไม่มี
อะไรหัวหนู
นี่เขาคอยว่าเกลียวแขะ
เออ นั่นแหละของ
อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
อันนี้เขาเอามากินเฉยๆไม่ได้ให้จิ้มอะไรแบบตัวเนี้ย
เขาก็อยากกินอะไรนี่
ไม่ให้กิน
กิน จะมาหามอย่าง
มากินเหล่นเฉยๆแบบตัว
แมลงปอทำให้กินเฉยๆบอกไม่มากินบอกแมลงเอ้ย
โอ้ยกินอยู่ดีล่ะยังบ่แล้ว
อืม ของ ของสันเพิ่งก็มีบอกปอ
เลย
เขาไม่นี่ลูก
ของอยู่สันเทิงอันตั้งเดือนแล้ว
อ๋อ
ขนกลับมาทยอยขนกลับมา
เออ
คนมาเยอะไหมของจากกรุงเทพ
เหลือเจ็บโบ
ไอ้ของจากขอนแก่นเยอะไหม
เยอะอยู่นะ ก็ทยอยขนทีละหน่อยทีละหน่อย
ปั้นต่อ
อืม มีปอเปี๊ยะด้วย
เอามาลงหน่อย
อะไร
ไม่จัดกัน เวลา
ก็มากินกับปอเปี๊ยะมาเสร็จแล้ว
มาไหมฮัม
อร่อย
อร่อยเด้อ
ต้นจะกินแบบบ่ทอด
อืม
มันจะกินยังไม่ทอดมันนะ
อืม
ใส่สิ
มันนึกว่าก๋วยเตี๋ยวปะ
มันจะกินแผ่นเล่น
เออมันนึกว่าเมี่ยงคำเมี่ยงอันนั้นเนาะ แหนมแหนมเนือง
ปอเอ้ย เดิน ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วไง
มาเด้อบัดนี้เด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ไงมากินอะไรเนี่ยที่ปอทอดเนี่ย
ไม่อยากเอาบทอด
กินแบบ
มันจะกินแบบไหน
ที่ไม่ทอด
แล้วคุณลุงฮอแล้ว จะเอา มันก็ไม่สนใจ อร่อยแซ่บปะ
พี่ปูนใสว่ายังไงนะพี่ปูนใสไม่ลงมาช่วยนะยาเลบอกว่า
มิด
ฮะ พักผ่อน <laughs> เวท พี่ปูนใสไม่มีพลังงานแล้ว ลดหุ่น
โตไวเนาะ
อืม
ตอนมันยัง เด็กน้อยอยู่เลย
อยู่เป็นผู้บ่าวเต็มคิงแล้ว
กลับมาในตอนที่บอก
เมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้ไปไหนวะ
มาเพื่อน
ไอ้นั่นก็โตเลยลูกไอแลน
อืม ม่อน
อืม
จำไม่ได้ทุกคน แต่ปูนมันมีเขาอยู่
ใคร
ไอ้ปูนมันมีเขาหน้าจำได้อยู่
อืม
ไอ้โมนะไอ้โมก็เริ่มโตแล้วเนาะ
อืม
โมก็เริ่ม
วันมานี้มาวันนี้ยังไม่เจอหน้าโมเลย
เป็นเบาแล้วโม
ป่านนี้บ้านขมุนแห่กฐินแล้วมั้ง
ม่วนแล้วนะแห่กฐินนะป้าเนาะ
อืม วัดศรีวันสรุปแล้วนะวัดนั้นชื่อวัดศรีวัน
วัดศรีวัน
อืม ผัวชื่อขุนศรีเมียชื่อวัน บริจาคที่ดินให้วัด
อืม
5 ไร่อะป้า ใช่ไหม5 ไร่อะ
ไม่รู้กี่ไร่ น่าจะมากกว่า
โหที่กว้างมากเนาะ
อืม
ที่ใหญ่ใหญ่
ถ้า15 ไร่นะป้าจะเชื่ออยู่ ถ้า5 ไร่นะไม่ใช่หรอกมันเยอะป่ะนะ
เยอะเนาะ
อืม
อย่างกว้างเลย
ป้ายังถามพ่อเต้ยว่าเอ้าคือบริจาคหลายแทะอยู่นะเขาคงมีดินหลายแล้วเปล่า
อืม
เขาน่าจะมี40-50 ไร่แล้ว
อืม
สาธุบุญด้วย เป็นพี่น้องทางแม่ปิ่นนะนามสกุลนี้
คนที่บริจาคอะไร
นามสกุลอันชัยวงศ์จักร เป็นนามสกุลของย่าปิ๊ก นามสกุลย่าปิ๊กภูเก็ตนะ เป็นพี่น้องทางคุณตาสุรินทร์
แต่พี่น้องก็มาหลายนะป้าเนาะ
อืม